ก็สวัสดีกันด้วยครับ ก็อยู่ในเกม Hyper นะครับ วันนี้ก็จะมาอ่าเรียกยังไงเนี่ยก็ Smurf rank เอ้ย Smurf ไม่ใช่ Smurf rank เนี่ย Smurf
Yes, I'm pumped.
Smurf spike rush นะครับ ซึ่งผมอยู่ไดสามมันไม่รู้จะยิงสู้คนไหวหรือเปล่านะ Smurf อะมาป้องกันก่อนด้วยโอ้ยเวลเราสามเลยเว้ยน่าจะสู้เขาไหวนะผมว่า spike rush สักอย่างแป๊บเดียวผมว่าจบแป๊บเดียวแหละคลิปไม่นานหรอก
Spike rush.
มาโอ้โห
I remember the machines
ช็อตตี้ด้วยมา
made.
ผมนี่อย่างชอบเลย
Yes.
เสียง
Go get him.
Cover going out.
Nightmare's over. Satchel out.
โอ้โหลอยแม่งยิงกากาศก็คลิปนี้ก็ส่งอาจารย์นะครับอย่าสื่อสารเลยคลิปสายคลิปเป็นคลิปส่งอาจารย์เฉยๆอุ้ยเคนเอาเรื่องวะเดี๋ยวเราเจเราไม่เอาเรื่องเลยอะ
Last player standing.
What the fuck
Bridge killed.
ดูเลือดสิเออดูเลือดอ่ะดูเลือดไม่เต็มด้วย going A going A going A
Spike planted.
ทำอะไรอยู่เพื่อนฝูงทำอะไรอยู่
Still in sight. Cutting their vision.
โอ้โกลเด้นกันปืนนัดเดียว
The enemy only looks composed.
อุ้ยสเปกเตอร์วะสเปกเตอร์แป๊บเดียวแหละผมว่าจบเกมแป๊บเดียวผมให้สกอร์เลยนะทายสกอร์ไปเลยนะสี่หนึ่งแน่ๆทีมผมอ่ะ
Bomb buddy out.
Reloading.
เฮ้ยอย่าขวางสิ
Cutting their vision.
เดี๋ยวก็ตายหรอกอ๋อเอาดิเนี่ยเพื่อนผมเอาให้เฮ้ยเอาไม่ให้วะ
My ult's ready.
Here's my copy. My ult's ready.
Last player standing.
ชวบไม่มีเออะไร
Here comes the party!
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ย
Satchel out.
โอ้โหแม่ง
Last round before the switch.
โอ้ไปท่อว่ะ
Oh yeah, Jets. I can't wait for you to run circles around them.
มามามา ผมว่าโอ้โหโลสกอร์ผมไม่ไม่น่าได้แล้วว่ะแม่งอุตส่าห์ไม่น่ามานี่เลยไม่น่ามันกด smurf rank นี่เลย ไม่ใช่ rank นี่ spike rush
Bomb buddy out. Boom. Ugh, my ult's ready. Get out of my way!
One enemy remaining.
Here comes the party!
Switching sides.
โอ้ยมันมานานอย่างนี้เลย spike rush เนี่ยหน้าที่แล้วไม่จบสักทีเลย
Go get him. Satchel out. Satchel out. Spike planted.
Last player standing.
โอ้โหโกลเด้นกัน
Match point.
ผมแมตช์พอยต์ แล้ว
No one beats my firepower.
ไม่ให้ผมสี่หนึ่งแน่ๆเลยว่ะ
I got this.
อ้าไม่น่าเลยเราขอโทษนะครับที่มาเสมอนะครับขอโทษนะครับที่ผมไก่เองขอบคุณนะครับขอบคุณแทนคนดูด้วยนะครับ
Satchel out. Satchel out.
Blocking sight. My ult. Watch this!
Party's over.
เออมาดิเพื่อนเราให้โอ้ยเอาเมนแล้วด้วย
Three.
Planet.
แล้วผมว่าสี่สสี่สามมีมีได้วะสี่สามเจะเราให้วะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเจะเจะเรา
One enemy remaining.
Four.
Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอสเอส
You should have seen your faces. Blocking sight.
Yet, you were a storm. Well done. Gun here. Off your feet!
เอ่อ
Go get him.
Throwing charge.
Here comes the party!
No one walks away.
Spike planted.
Blind. There.
One enemy remaining.
Nothing. Out of charges. Out of charges.
เอาสี่สามว่ะสี่สามไปออฟป่ะตอนนี้
Out of charges.
Sudden death.
เอ้ยเอาโหยแวนเด้าวะ
Bomb buddy out. Satchel out. Satchel out.